คือบ่เห็นเบ็ดเอ้าเบ็ดคือโกงครับแท้ เมื่อกี้มุยมุยมุยครับ โอ้ปลาคอใหญ่ครับ ปลา อ่ะ พัด ถืออยู่ครับถืออยู่ โอ้เป่าแรกของเราครับ สวัสดีครับมื้อนี้ บองสีมา หาไต่เขียดอีโมนะครับ เอาไปใส่เบ็ดปลาเนาะครับ ใส่เบ็ดเงียปลาปลาคอปลาเนี่ยแหละครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วครับเนาะ ผมจะไปใส่ยามมื้อคืนแล้วก็ไปยามยามมื้อเช้าเนาะ เดี๋ยวไปรอเบิ่งนะครับว่า สิเป็นจั่งใดนะครับอันการไต่เขียดวิถี ชาวบ้านของเฮานะครับ ของบ่าวอ๋องเคยเฮ็ดมาไต่น้ำทางนะครับเนาะ มากไต่น้ำทางเขียดโหมมันสิหลายนะครับท่านอยู่น้ำไหนามันก็มีแต่เขาเนาะช่วงนี้ เพราะว่าที่ได้ไปใส่เบ็ดนะครับต้องเอาเงียหาเงีย เงียเขียดอีโมนะครับเป็นเงียร้อยที่ว่าเด็ดที่สุดแล้วนะครับเนาะ ไปเฮา อุปกรณ์ของเฮานะครับ อันนี้แนวใส่ แนวใส่อันเขียดนะครับ อันนี้แนวคุบเขียดเนาะ หรือว่าด่างตบเนาะครับ ไต่น้ำทางเนาะ พอแล้วครับ ชุบชุบอู้ได้วะ โอ้ข้ามใหม่ครับบ่ได้ครับ ฮึบ ฮึบ โอ้หลุดโอ้ตัวแรกของเราได้แล้วครับ อืม อยู่ปะ โอ้หมุนออก ไปแล้วครับ ตัวนี้คือบดโดดเนาะ นี่ครับมันบดโดดก็มีเนาะ นี่ครับ ได้ละบดโดดตัวนี้ อึ่งตัวนี้ <laughs> ว่ามันเขียดครับ เอาบ่าวอ๋องสิถ่ายเบิ่งคร่าวๆแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวรอไปเบิ่งตอนใส่เบ็ดนำกันยามมื้อคืนนะครับ เรียบร้อยนะครับเหยื่อของเราประมาณเศร้าตัวนี่นะครับเศร้ากว่าตัวนี่แหละเขียดใส่ได้ส่ำใดก็สิใส่ส่ำนั้นเนาะครับเศร้าเศร้าตัวก็สิใส่เศร้าหลัง เพราะว่าเราสิยามยามเช้ารอบเดียวว่าปลามันสิกินช่วงตีสี่ตีห้าค่อนสิแจ้งครับปลามันสิกินเหยื่อดีครับไปไปใส่เบ็ดกันครับบัดนี้ เตรียมเบ็ดมาแล้วครับเศร้ากว่าหลัง พื้นที่ที่ที่มาใส่นี่ก็เป็นพื้นที่เก่าที่ว่าใส่ไปคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่างวดที่แล้วใส่ใส่เป็นเหยื่อขี้กระเดียนยามมื้อเว็นส่วนมากมันถือแต่ปลาน้อยครับเอาลองมาใส่ยามมื้อคืนเหยื่อลอยเหยื่อเขียดเนาะอาจจะได้ตัวใหญ่ปลาใหญ่กินเนาะครับช่วงนี้ก็สองสามทุ่มแล้วล่ะครับใส่แล้วก็สิไปนอนรอมายามมื้ออื่นเช้าเนาะตอนยามมื้อคืนสิบ่ค่อยถ่ายให้เห็นปานใดดอกครับเพราะว่ามันมืดเนาะมันบ่ค่อยได้เห็นบรรยากาศปานใดแต่ว่าน้ำมันก็ลงอยู่ดอกครับตอนมาช่วงนั้นมันน้ำหลายเนาะน้ำมันฝนตกท่วมคันแท่นาเนาะตอนมันน้ำบกลงแล้วย่างนำคันแท่นาบ่มีน้ำแล้วครับไปไปใส่กันครับบัดนี้เขียดเราสิเสียบตรงข้างมันเนาะครับเวลาปลามันกินมันสิสวบตรงหัวก่อนแล้วมันสิติดเบ็ดเลยครับปลาสวบดีดีครับให้หน้าหน้าท่ามช่วงนี้เนาะครับที่ได้ยินเสียงบัวบัวอยู่ครับ มื้อนี้สีเอาๆครับ เป็นจากฝนตกแต่บ่บ่ตกดอกครับว่า ดาวเต็มฟ้าอยู่ เรียบร้อยครับหลังสุดท้าย ใช้ตั้งเบิดยี่สิบสองหลังนะครับ ไปหาเขียด ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับได้ได้ยี่สิบสองตัว มาลุ้นนำกันครับตอนเช้า เจ็ดโมงเช้านะครับตอนนี้ บรรยากาศชุ่มชื่นดีครับตอนเช้า ครั้งแรกเอ้ย โอ้เปาแรกของห้องครับ โอ้ปลาคอหน่อย <laughs> ปลาคอปอกนะครับ เอ้ย โอ้หลุดหลุด สวยครับ โอ้หล่อนครับ หึหึหึ เอาอีกแล้วครับ อู้พันก่อเขาอยู่เนี่ย โอ้ ใส่เดียวกันเลยครับ ปลาคอปอกอีกละ โอ้ หลุดหลุดหลุด โอ้ ติดนิดหน่อยนึงครับติดริมปาก ปลาคอปอกครับพี่น้อง โอ้ห้อยมันสวบอยู่ครับหล่อนแล้ว โอ้ ยังกินบ่นี่ <laughs> เหลือแต่ กระดูกเลยครับเงี้ยหลังนี่ คือจมอยู่ โอ้ โอ้ได้แล้วครับ โอ้ใส่สวย ง่ายก่อนสองตัวที่เดียวครับ อืม ใส่งามครับใส่งาม โอ้ห้อยสวบอยู่ครับ เหลือแต่กระดูกครับ <laughs> สวบบ่ถือเบ็ด หน้าที่ใส่นี่ก็เป็นหน้าแม่ป่านะครับ เป็นหน้าถ้ำหน้าน้ำ น้ำไหลนะครับ เอิ้นเขาเอิ้นหน้าถ้ำน้ำ น้ำมันเป็น เป็นหน้าที่ว่ามันเป็นรูปๆนะครับ เขาเรียกเอิ้นหน้าถ้ำ เป็นหน้าที่แบบว่า น่านแห้งว่าง่ายครับน่าน น้ำน่านแห้งยามแล้งนี่มันสิ บกน้ำสิบกช้ากว่าหมู่ คันหน้าโคกนี่ มันสิบกเร็วนะครับ น้ำเขาเลยเอิ้นหน้าอันที่น้ำบกช้าเป็นหน้าถ้ำ ผิดคิวอีกแล้วครับ ถืองูครับ เอ้ย เงี้ยเขียด เป็นเรื่องปกติครับขัดแซงเงี้ยเขียดต้องถืองู บ่ผ่านจักเทียครับ เบ็ดก็จบลงจังสั้น เอาแล้วครับเอาแล้ว ทำงานอีกแล้วครับ ปลาอย่างเนาะจมครับ โอ้ปลาคอครับสวยอยู่ คอ ก็ถือว่าหน่อยครับ ใส่สวย โอ้ นี่กระปูครับ จับไปใส่ตำบักหุ่งก็น่าครับ หึหึอหย่างเนาะ ก็บ่เห็นเบ็ดเอ้าเบ็ดคือโกงครับแท้ เมื่อกี้มุยมุยมุยครับ หืม ถืออหย่างเนาะ กี้ดินมุยมุยบักไงครับ ลงน้ำบ่น่าสิเป็นงูนะ ปลาไหลบ่ห โอ้ปลาคอใหญ่ครับ ปลา โอ้ โอ้ได้ใส่ใหญ่โอ้โอ้หลุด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 โอ้หลุดโอ้เกียบหลุดครับ เอ๊ถือไปหน่อยนึงครับ โอ้เกียบบ่ได้ครับ ขอแงงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิบ่ได้ โอ้ อ๋อถูกปลาคอใหญ่ ว่าโย่หันละดึงจมลงน้ำนี่เป็นต้องเป็นปลาครับ ดึงขึ้นโคนี่ต้องเป็นงูนะคันเบ็ดโกงๆครับนี่ งูห้อยสวบอยู่ครับหลังสุดท้ายนะครับนี่ โอ้ โอ้เห็นเขียดว่าแม่นบ่มีปลา พัด ถืออยู่ครับถืออยู่ ว่าแม่นมันสวบประเทศมันสวบอยู่แต่ว่ามันติดป่าอยู่ครับ โอ้ติดเลี้ยงหลังเลยตัวนี้ หลังสุดท้ายเนาะ นี่ครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้กินเลิกอยู่ตัวนี้ โอ้โอ้โอ้ กู้เบ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะก็ถือว่าหมานอยู่ ใส่เบ็ดตอน สองสามทุ่มหมดแล้วครับเมื่อคืนนี้ พยายามตอนเช้าเนาะ โลอัพอยู่ดอกครับมื้อนี้ <laughs> ใส่เบ็ดเช้าสองหลัง แล้วไปพ้อกันอยู่บ้านครับเดี๋ยวไปเทปลาให้เบิ่ง ตากไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ มันยังบ่ขึ้นรา โอ้ หงกระตื่นมาลูกหึ มาหาพ่อมะ <laughs> จับมือนะจับมืออือจับมือ คือบ่หาววะมือนี่หึเป็นหยัง <laughs> จับมืออย่างเดียว สรุปยอดรวมของเฮามื้อนี้ครับ ถือว่าหมานอยู่ครับ <laughs> ยามรอบเดียวนะครับใส่ตอนกลางคืน ใส่เบ็ดยี่สิบสองหลังครับ บทสรุปของเฮาโอ้ก็งามอยู่ครับงามกว่าทุกเที่ยอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หกตัวครับ อีกับปูก็ได้มานะครับนี่ปูหน้า ตัวกำลังงาม มาถัดดองใส่ตำบักฮงครับ กังฟู สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกับบ่าวอ๋องคลิปหน้านะครับเนาะรอติดตาม คลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กด ติดตามบ่าวอ๋องด้วยครับเด้อ มื้อนี้บ่าวอ๋องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ